ขนมเส้นน้ำเงี้ยวใน สอง นาทีนะครับผมเหลียวไปจังใดก็มีก็คอมเมนต์ขอขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนาะแปลงกับแปลงมา ซอยจะไข่นะครับใส่พริกใส่หอมขาวนะครับตำไปเรื่อยๆนะครับเมนูนี้มันจะตำมือนั่นเนอะตำจนเรียกนะครับ แล้วก็ใส่จะไข่นะครับแล้วก็พริกเม็ดใหญ่เนาะใส่ให้มันงามเขาถามนี่เป็นสูตรไหนผมบอกเลยสูตรสังกะตองซิตี้บ้านผมเอง ผู้คนครับผมมีคำถามครับผมโคกผมงามก็ครับ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ใส่ข่านะครับตำไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ใส่ฮากของป้อมเนาะบ่ต้องไปซอยไปเซยอย่างมันนะครับให้มันมี texture นะครับผม สมมติสมมติใส่กะปินะครับกะปิแล้วก็ถ้ากะปิเรียกแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับนอกก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะน้ำพริกก็แล้วละ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเลือดนะครับตัดตัดตัดเนี่ยแล้วก็ถ้าไข่บ่หุงข้าวก็เอาไปต้มน้ำขว้างให้รอบเนอะ ดอกงิ้วแช่น้ำฮ้อนไว้นะครับผมแล้วก็ผักกาดดองก็มาซอยอันน้อยๆเขาอันขนมเส้นอันน้อยนะครับข้าวซอยอันใหญ่เนาะ แล้วก็มาเตรียมมะเขือส้มของเรานะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำมันนะครับผมใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บก็เอาพริกที่เราตำตะเกียเอาไปลงไปครับไปคั่วนะคั่วมันหอมเสร็จปุ๊บเอาน้ำล้างโคกใส่นะครับถ้ามันเดือดบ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 อดเสร็จปุ๊บก็ใส่อาจิ้นหมูหมูสับนะครับเราก็คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสับเริ่มจะสุกเนาะ ถ้ามันเริ่มสุกเสร็จปุ๊บผมก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเติมน้ำมันต้องใส่นักเลยเดี๋ยวมันจะบอกเข้มข้นนะครับผมถ้าเติมน้ำสักมือสักเมื่อรอมันฮ้อนนะครับใส่กระดูกหมูลงไป รอมันเดือดนะ ครับเดือดเสร็จปุ๊บก็ใส่ดอกงิ้วลงไปต้มต้มต้มนะครับใส่มะเขือส้มเนาะใส่เลือดนะครับผมอ้ายยังมาใส่อันตีนไก่ตัวผมมามากครับแค่นั้นนะเหตุผลนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสแต่ลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนยังมาได้จ่ายกันเนาะ สุดท้ายก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับผมคำเตือนนะครับหูเต้าเจี้ยวมันหูใหญ่เลยระวังมันโจ้โลกเหมือนผมเลยนะครับดีนะมันบอกเกมนะเนาะแค่นี้รสชาติก็ได้แล้วครับขนมเส้นน้ำเงี้ยวเขาแล้วแล้วเนาะ ต่อไปก็จัดจานนะครับผมเอาขนมเส้นใส่จานเนาะตักนะครับตักจะได้ก็ได้ให้มันบอกว่ามันผมเนาะ <laughs> ว่ากู้คลิปอะไรอย่างได้ล่ำเหลือเนาะ ผักแนมมันก็จะมีบะถั่วต้มนะครับผักกาดดองเนาะถั่วงอกปีนะครับผมเป็นลาบปีแม่แม่แม่จะแกงปีแม่มาฮูแต่นะครับกินก็แค่ปองนะครับเอ๊ะแค่ปองคืออย่างหนังงัวทอดครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วเนาะไปยอก ค่ะคือขนาดละ